ที่ไม่ละเอียดเท่าที่ควร เปิดพื้นที่ให้เคียแนนดิบรีฮอลล่อเป้าเน่งๆ ก่อนที่หงแดงจะตามตีเสมอและได้ประตูขึ้นนำจากการเข้าทำประตูตัวเองของวอลฟาส ทั้งสองลูกตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรก ลูกเปิดจากริมเส้นของอเล็กซานเดอร์โนนำไปสู่การสกัดผิดเหลี่ยมของปราการหลังชาวเบลเยียมในนาทีที่ สามสิบแปด ก่อนที่ความพยายามตามเก็บเคลียร์บอลที่ชนเสาจากการหลุดเดี่ยวไปล่อเป้าของดาร์วิน นูนเยซจะกลายเป็นการส่งบอลสู่ก้นตะข่ายของตัวเองก่อนจบครึ่งแรก การทำเข้าประตูตัวเองสองลูกของฟาสทำให้เขากลายเป็นแข้งรายที่สี่ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ซัลโวใส่ตะข่ายทีมตัวเองถึงสองครั้งในเกมเดียวกัน ต่อจากเจมี่คาราเกอร์ ไมเคิลพอตเตอร์ โจนาธาน วอลเตอร์ สาม สมาธิต้นเกมของหงแดง การเสียประตูภายใน ห้า นาทีแรกของลิเวอร์พูลนับเป็นเกมที่ เจ็ด เข้าไปแล้ว ที่พวกเขาถูกล่อเป้าตั้งแต่เริ่มเกม ได้ไม่กี่อึดใจในรอบปี สองพันยี่สิบสอง สถิติจากออปต้าระบุว่านับเป็นตัวเลขสถิติที่มากที่สุดเทียบบนพรีเมียร์ลีกเท่ากับแบล็กเบิร์นและซันเดอร์แลนด์ สี่ เตียโก้คีแมนขับเคลื่อนหงแดง เป็นอีกครั้งที่ติโก้ อัลคันตาร่ากลายเป็นแข้งที่โดดเด่นที่สุดของลิเวอร์พูลในเกมนี้ เมื่อแนวรุกรายอื่นทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนัก จอมทัพทีมชาติสเปนจบเกมด้วยสถิติสัมผัสบอลมากที่สุดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้ง ผ่านบอลมากที่สุดที่ เก้าสิบสอง ครั้ง และเอาชนะในการเข้าปะทะมากที่สุดในสนาม สิบสอง ครั้ง ห้า การจบสกอร์ของนูนเยสอีกครั้ง แม้เจอร์เก้น คล็อปจะออกมาให้สัมภาษณ์คลายความกดดันของดาร์วิน นูนเยสตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมการแข่งขันว่าอดีตลูกทีมที่บรูเซียดอร์ทมุนด์อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ผู้ซึ่งกลายมาเป็นกองหน้าชั้นยอดเวลานี้ก็เคยประสบปัญหาปืนฝืดเช่นกันมาแล้ว นอกเหนือจากความยอดเยี่ยมในการเคลื่อนที่สปีดต้นที่เล่นงานแนวรับกระจาย เจ้าตัวยังคงมีปัญหาในความเด็ดขาดกับการจบสกอร์ไปจนถึงการตัดสินใจในบางช็อตที่ดูจะไม่เฉียบคมพอไม่ต่างไปจากเดิม เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงชัยชนะกับเลสเตอร์ การบาดเจ็บของเอลเลียตและโรเบร์ตสัน และอื่นๆ เจอร์เก้น คล็อปป์ให้ความเห็นเกี่ยวกับความสำคัญของชัยชนะ สองต่อหนึ่ง ที่ลิเวอร์พูลมีต่อเลสเตอร์ซิตี้ และได้อัปเดตเกี่ยวกับการบาดเจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นกับฮาวิเอลเลียตและแอนดรูโรเบร์ตสัน ในการแถลงข่าวหลังเกมของเขา หงแดงคว้าชัยชนะสี่เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกกับการกลับมายังแอนฟิลด์ของพวกเขาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เนื่องด้วยสองประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของวอลฟาส เห็นเจ้าถิ่นกลับมาจากการเสียประตูนาทีที่สี่จากเคียแนนดูบลีฮอล ไปฟังการวิเคราะห์เกมและผลงานจากทีมของเขา บวกกับข่าวความฟิตที่ทำให้เอลเลียตและโรเบร์ตสันต้องออกมาในช่วงครึ่งหลังจากคล็อปได้ที่นี่ พูดถึงการประเมินฟอร์มการเล่นที่ลิเวอร์พูลมีของเขา แน่นอนว่าผลการแข่งขันน่าพอใจจริงๆ แต่เราทุกคนไปเห็นเกม และมันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเรา เรารู้แบบนั้น การเริ่มต้นในเกม การเสียจากลูกตั้งเตะเปิดบอลขึ้นมาจากประตู เอาตรงๆเลยนะ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจำประตูต่างๆที่เราเสียจากลูกตั้งเตะที่เปิดขึ้นมาจากประตูไม่ได้มากนัก เราเพียงไม่ได้อยู่ที่นั่นในช่วงเวลานั้น เราเข้ามาช้าเกินไปสามครั้งเลย และณตอนจบดูบลีฮอลอยู่ข้างหน้าอาลิซอนตามลำพัง แต่ครั้งนี้อาลีไม่สามารถจะเซฟให้เราได้ ดังนั้นตามหลังศูนย์ต่อหนึ่งกับทีมที่โต้กลับด้วยไอเดียที่ชัดเจน ใช่ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการจะมีอย่างที่สุด นอกเหนือจากนั้นเราไปเล่นเข้าทางเลสเตอร์โดยส่วนใหญ่ เราเสียบอลในช่วงเวลาที่ผิด ตอนที่เราเปิดกว้างมากเกินไป ดังนั้นสำหรับช่วงเวลายาวนานเลยที่เราไม่เคยอยู่ในเกมนี้เลย หลังจากนั้นเรามีช่วงเวลาฟุตบอลของเรา แล้วหลังจากนั้นเราจะทำให้พวกเขามีข้อผิดพลาด ทำประตูที่ไม่ให้เป็นประตู และสองการเข้าทำประตูของตัวเองเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างผมคิดว่าประตูที่สองมีการทำอย่างยอดเยี่ยม เป็นความโชคไม่ดีที่มันไปชนเสา และแน่นอนว่าโชคไม่ดียิ่งกว่าสำหรับเลสเตอร์ ที่มันเป็นการทำเข้าประตูตัวเอง สองต่อหนึ่งตอนพักครึ่ง เรารู้ว่าเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ และเราทำแนวยืนสูงขึ้น มีความดุดันมากขึ้นในการเข้าปะทะต่างๆ มีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น แต่พวกเขายังมีช่วงเวลาของพวกเขา พวกเขามีเกมที่ดีจริงๆ ยกเครดิตให้กับเลสเตอร์ แน่นอนว่าไม่มีความบังเอิญที่พวกเขามีสถิติเกมเยือนที่ค่อนข้างดี และคุณสามารถจะเห็นได้ว่าทำไม แต่เรามีโอกาสอย่างมากในครึ่งหลัง ตำแหน่งซึ่งเราน่าจะปิดเกมได้ เราไม่ได้ใช้มัน และดังนั้นนั่นคือเรื่องราวของเกม เมื่อมันคือแค่สองต่อหนึ่งเท่านั้นกับคู่แข่งที่ดี หลังจากนั้นคุณจะต้องสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะมา นั่นคือสิ่งที่เราทำ และผมพอใจกับสิ่งนั้น แต่แน่นอนว่าเราจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ พูดถึงผลงานด้านเกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน ดีจริงๆ และไม่ใช่ครั้งแรก เอาตรงๆมันดี มันดีจริงๆ เป็นประโยชน์มากๆ และสำคัญมากๆในช่วงเวลาเหล่านี้ มีประโยชน์มากๆ ผมคิดว่าทุกๆคนรู้ว่าฮาวิเอลเลียตดีอย่างไรในช่วงเวลาเหล่านี้ และเทรนต์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เรามี สองถึงสาม ฟอร์มการเล่นที่ดี ดีจริงๆ แต่โดยส่วนใหญ่เราไม่ได้อยู่ในความยอดเยี่ยมจากการเล่นของพวกเขา ให้ผมพูดมันอย่างนี้ก็แล้วกันนะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้จึงสามารถเกิดขึ้นได้ ผมคิดว่าผมกำลังขยับเข้าใกล้ หนึ่งพัน เกมในการทำงานมากขึ้นนะ และเป็นความโชคไม่ดีที่ผมเห็นเกมเหล่านี้ค่อนข้างจะบ่อย ดังนั้นนั่นสามารถจะเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันมีความพิเศษมากๆ เมื่อคุณสามารถจะเอาชนะมันได้ เนื่องจากเหล่านี้คือเกมที่ตัดสินเกี่ยวกับการจะได้ตำแหน่ง ซึ่งคุณต้องการจะอยู่หรือไม่ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงสำคัญมากๆ ที่เราสามารถจะนำมันข้ามเส้นไปได้ นั่นคือสิ่งที่เราทำ ตอนนี้เรามีแค่สองวันเท่านั้น และเราไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าใครที่สามารถจะดำเนินการอีกครั้งได้ และอะไรทำนองนี้ แต่เบรนท์ฟอร์ดมีสถานการณ์เดียวกัน ผมคิดว่าพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ผมเห็นส่วนต่างๆที่สำคัญของเกมกับท็อตแนม หลายๆสิ่งที่ดีจริงๆ ผมยังไม่เห็นอะไรก็ตามแต่จะเกมกับเวสต์แฮมนะ แต่จะดูมันด้วย ตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้น และหลังจากนั้นเรามีปัญหาของเรากับวิธีการที่พวกเขาเล่น ดังนั้นเราจะต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะพร้อมสำหรับสิ่งนั้น ณ ตอนนี้นั่นคือทั้งหมดที่ผมสนใจ พูดถึงการโดนอัดที่เอลเลียตและโรเบสันเจอระหว่างเกม ก่อนเกมเป็นความตลกพอแล้ว ฮาวิทำให้ร็อบโป้เจ็บนิดหน่อย ในการวอร์มร่างกายของเรา เขาอัดด้วยการเข่าเข้าไปที่สะโพก ดังนั้นมันคืออาการโดนเจาะยาง เขาสามารถจะเล่นได้นะ แต่หลังจากนั้นณจุดหนึ่งกล้ามเนื้อมันไม่ไหว และเขาไม่สามารถจะเล่นต่อได้ ส่วนฮาวิโดนอัดซึ่งค่อนข้างจะเจ็บปวด แต่เมื่อคุณเห็นสถานการณ์เนื่องจากมันชัดเจนว่านั่นเป็นความเจ็บปวด แต่ผมคิดว่านั่นคือมัน เขามีความเห็นใจกับฟาสหรือไม่หลังจากสองการเข้าทำประตูของตัวเองของเขา ใช่ผมเคยมีหนึ่งครั้งในชีวิตการทำงานของผม ที่ผู้เล่นหนึ่งคนจะทำเข้าประตูตัวเองสองลูก ผมเห็นใจเขาจริงๆ เอาตรงๆเนื่องจากมันเป็นความโชคไม่ดีอย่างที่สุด จังหวะแรกมันจะโชคไม่ดีมากไปกว่านี้ได้เหรอ และประตูที่สองหากคุณเคยเล่นฟุตบอล คุณไปด้วยความเร็วเต็มฝีเท้าในสถานการณ์นั้น ทิศทางของประตู คุณจะคาดหวังให้บอลเข้าไป นั่นคือสิ่งที่สมองของคุณบอกกับคุณ และในช่วงเวลานั้นตอนที่คุณรู้ว่ามันจะไม่เข้า มันจะไปชนเสา คุณไม่สามารถจะมีปฏิกิริยาตอบสนองได้แต่อย่างใด สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ใช่แน่นอนว่าผมรู้สึกเห็นใจ มีช่องว่างสำหรับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน แต่อะไรก็ตามที่ผมบอกตอนนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงมัน ผู้เล่นจะผ่านสิ่งนี้ไปได้อย่างแน่นอน และกับสิ่งนั้นแบรนแดน ร็อดเจอร์จะช่วย และทุกๆสิ่งจะโอเค พลาดโอกาสเยอะแต่นูนเยสยังไม่ดีติด top three สามสถิติ เปิด สาม สถิติที่ดาร์วิน นูนเยสทำผลงานได้เยี่ยมในฤดูกาลนี้ แม้กลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่พลาดโอกาสทองมากที่สุดก็ตาม ดาร์วิน นูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลกำลังโดนแฟนบอลหลายฝ่ายวิจารณ์เรื่องการทำประตู หลังพลาดโอกาสทองไปหลายครั้งใน สอง เกมล่าสุด ที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อสาม ถ้วยคาราบาวครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และชนะแอสตันวิลล่า สามต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นูนเยสเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีสถิติพลาดโอกาสทองมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ห้า อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกพลาดโอกาสทองเฉลี่ยต่อเกมมากสุดในซีซั่นนี้ หนึ่ง ดาร์วิน นูนเยสจากลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้าหก สอง กาเบรียล เชซุสจากอาร์เซนอล ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สาม อีแวนโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ สี่ คาลัมวิลสันจากนิวคาสเซิล ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ห้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล ศูนย์จุดเจ็ดห้า อย่างไรก็ตามหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยยังมีแง่บวกในเรื่องฟอร์มการเล่น หลังทำสถิติติด สาม อันดับแรกในเรื่อง top speed สปรินต์และหาโอกาสยิงต่อเกมมากที่สุด ต้องลงเล่นในพรีเมียร์ลีก หกร้อย นาทีขึ้นไป ห้า อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกสปีดเร็วสุดในซีซั่นนี้ หนึ่ง แอนโทนี กอร์ดอนจากเอเวอร์ตัน สามสิบหกจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง ดาร์วิน นูนเยสจากลิเวอร์พูล สามสิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ สามสิบหกจุดสองสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ กาเบรียล มาเตลลี่จากอาร์เซนอล สามสิบห้าจุดแปดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า ดิโก้ ดาโลจากแมนเชสเตอร์ สามสิบห้ จุดเจ็ดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกสปรินต์เยอะสุดในซีซั่นนี้ หนึ่ง โรดิโก้จากลีด ยี่สิบหกจุดหกสี่ จำนวนครั้งเฉลี่ยต่อเกม สอง เปวิส เอตโตบิยานจากไบรตัน ยี่สิบหกจุดสี่ สาม ดาร์วิน นูนเยซจากลิเวอร์พูล ยี่สิบห้าจุดเจ็ด สี่ มิเกล อัลมิรอนจากนิวคาสเซิล ยี่สิบห้าจุดสาม ห้า ไรอัน เซสยองจากสเปอร์ ยี่สิบสามจุดแปด ห้าอันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกได้โอกาสยิงเยอะสุดในซีซั่นนี้ หนึ่ง ดาร์วิน นูนเยซจากลิเวอร์พูล ห้าจุดแปดสี่ จำนวนครั้งเฉลี่ยต่อเกม สอง อเล็กซานดรา มิโตวิชจากฟูแล่ม ห้าจุดหนึ่งสี่ สาม เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนซิตี้ สี่จุดเจ็ดเจ็ด สี่ แฮร์รี่เคนจากสเปอร์ สามจุดเจ็ดสอง ห้า กาเบรียล เชซุสจากอาร์เซนอล สามจุดหกเจ็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ